อยากบอก เอฟ ซี ค่ะ
เออ
ถูกมาห้างวดแล้วจ้า
ค่ะ โอ
จั่ง้ใดก็
บ่อยากเก็บไว้คนเดียว
บ่อยากเก็บไว้คนเดียว บอกไผไผก็บ่เชื่อ
เจ้าของ เออ
อ้อ
เขาว่าเป็นบ้า
<laughs> ไอ้มา
ป๊าด
<laughs> เขาว่า
เออ
<laughs>
ยายนงนี่เป็นบ้า เป็นบ้า
โอ้
เออ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
พี่น้อง
<chuckles>
อืม
<chuckles>
เจ๊นงอ่า
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเจ๊นะครับขายของอยู่ในตลาด
ดีค่ะ
ค่ะขายของตลาด
หนองหานเรานี่
อ ค่ะ
อืม ขายอะไรครับผม
ขายพริกแห้งหอมกระเทียมค่ะ
โอ้มาอุดหนุนได้นะครับ
พริกป่น ข้าวคั่วค่ะ
ได้มาอุดหนุนได้นะครับ ที่ตลาดหนองหานเนาะตลาดแลงใช่ไหมครับ
ตลาดแลงหนองหานค่ะ
ตลาดแลงหนองหานนะครับ
อืม
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมได้มาที่
ได้มา
เขาเรียกว่าอะไร
บ้าน
เขาเรียกว่าอะไรนะครับที่วังพญานาคนะครับ
วังบ่ฮึ วังพญานาคแม่นง
ของแม่นง ถือว่าเจ๊นงนะครับผม
ค่ะ
เป็นยังไงครับ ได้โชคได้ลาภบ่อยเหรอครับผม
ได้ค่ะ ได้แต่ได้ไม่เยอะ ทุนไม่เยอะ ขายของไม่ค่อยดีค่ะ
กี่งวดติดครับ
ห้างวดแล้วค่ะ
ถูกงวดละเท่าไรขออนุญาตถามนะ
ว้าว ถูกจักงวดเกาะ
ห้าพัน บางทีก็ สามพัน <chuckles> ซื้อไม่เยอะ
โอ
แต่ว่าถ้า
้
แต่ว่าเพื่อน
ห้างวดแล้ว
ๆ เพื่อน ๆ ก็ ก็ ก็ถูก คน คน คนที่เขาเข้ามาถาม ได้ตัวบัด ใดมื้อนี้งวดนี้
ครับ
อา เลยบอกไปว่า ได้ หกห้า
ครับ
บ่หั้นนี่
ได้ หกห้า จ้ะ ได้ หกห้า บอกเพิ่น
อืม
ซื้อบ่ อ้าว จะซื้อเดี๋ยวนี้ล่ะ เขาเจ้าก็ไปซื้อ เขาเจ้าก็ได้เทื่อละหมื่นเทื่อละนี้ แต่ว่า เจ้า ผู้เจ้าของได้ห้าพัน แต่ว่าห้าพันแล้วเราก็บ่ค่อยมีทุนเนาะ
อืม
บ่คือแต่กี้ แต่กี้ขายของดี
ครับ
อืม
ก็ได้เทื่อละหมื่น เทื่อละหลายเติบอยู่ บัดทีนี้แม่น
กี้ได้หลายเดะ
มันมีทุนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
บ่เป็นหยัง อั่น ถูกซุงวดถือว่าดีเดะ ปีกายก็ถูกเดะ
จ้ะ
ที่สี่หมื่นห้าหมื่นเนาะ พ้อกันเนาะ
จ้ะ
ก็ว่าสิมาหาเจ้เพิ่นบ่ฮอดจักเที่ย มื้อนี้ล่ะฮอด ส่วนมากสิฝันบ่
อืม
ฝันค่ะ
นั่น
ฝันได้ ฝัน ฝันบางเทื่อมัน เพิ่นมีสองแบบ หนึ่งให้เราตีเอา
ครับ
จ้ะ
สองเพิ่นบอกเป็นตัวไปเลย
อื
จ้ะ มีมีเทื่อนั้นที่ว่าได้ไปหาเพิ่นนี่ล่ะ
ม จ้ะ
ตรงนี้จะเป็น ที่ตรงนี้จะเป็นบ้านน็อกดาวน์อยู่ทางนั้นค่ะ
ครับ
เอาไปลงไว้ตรงนั้น แรกแรกเริ่มต้นซื้อมา
อืม
แต่ว่าบ่แม่นหม้องบ้านอยู่
ครับ
มันเป็น มันเป็นตำหนักเพิ่นตรงนี้
อื
บัดทีนี้พอดีถูกเลขปุ๊บ
ม
ได้ไปคำชะโนด ได้ไปคำชะโนดปุ๊บ ก็เลยอยากได้องค์ปู่นี่เพิ่นมานำ
อืม อืม
ครับ
ไห้ บัดนี้ไห้ บ่รู้ว่าเป็นหยังจั่งไห้
อืม
ไห้แบบ มันอยู่ในใจเราออกมาจั่งซี้น้ำตาก็ผุโพๆออกมา
ครับ
อืม
ก็เลยว่า ก็เลยบอกเจ้าของเพิ่นว่า อีแม่เพิ่นว่า แม่ ลูกขอองค์ปู่ บูชาองค์ปู่มาได้บ่ เพิ่นว่าเอาไปแม่นง เอาไปโลดไปบูชาอีหล่า เอาไป อั่น คุ้มครองปกปักรักษา ไปเฮ็ดนำเพิ่น
อืม
ให้กับเพิ่นดีดี
ครับ
มาจากคำชะโนด
แล้วเพิ่นจ้า เพิ่นก็สิให้โชคมึงตั่ว
อืม
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นที่แท้จริงคือผัวเพิ่น พ่อตานะ เพิ่นเพิ่นเสียแล้ว
ครับ
เราเป็นลูกรักเพิ่น
ครับ
รู้จักกับเพิ่นมาประมาณเกือบจะสามสิบปีแล้วล่ะ
จ้ะ
เพิ่นผูกแขนเอา
จ้ะ
บัดทีนี้
อืม
เพิ่นเลยให้มา ให้มาปุ๊บ บ่ทันได้มีเงินแหมจ้ะ ก็มีเงินเราถูกเลขแค่ห้าพันสามพันจั่งซี้
อืม อืม
เราเก้าศูนย์เนาะ เรา เราเอา เอา เอาเงินตัวนี้ เอาเพิ่นมา
อืม
แล้วก็เฮ็ดปูพื้นน้อยน้อยให้เพิ่น พอเพิ่นได้อยู่
ค่ะ
บัดตานี้ก็พอเทื่อที่สองมาก็เริ่มถูกมา เริ่มดีขึ้น จาก มันหลายอย่าง
ครับ
อืม
จาก
ปาฏิหาริย์หลายอย่าง
จากแฟนนี่ที่เว้ายากยากนี่ก็
ปาฏิหาริย์
เออ
กลาย กลับกลายเป็น
เชื่อ
อือนอห่อหมกไปนำเรา
อื
โอ
เลาเป็นค้นตับเดียวนะ
ม
โอ้ ครับผม
อืม ๆ
อา บัดทีนี้เริ่มดีเริ่มหยังขึ้นก็ เอ่อ ก็เลยว่าสาธุปู่ อั่น บอกเพิ่นว่า ปู่ขา ก็เลยว่าลูกหลานเอาปู่นี่ เอามาไว้ท่ากราบถวายบูชา ทุกสิ่งทุกอย่างอันใดมันบ่ดีก็ขอให้มันดี บัดนี้เพิ่นเฮ็ดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เพิ่นบอก เพิ่นบอกว่า อั่น เอ็มร้อยน่ะ เราไปซื้อเอ็มร้อยขวดหนึ่ง เอ๊ย สองขวดไปกินตลาด พอฮอด ไปฮอดตลาดปุ๊บ เราเลยวางไว้มัน มันเซาเย็น เราเลยไปแช่ไว้ในถังน้ำแข็ง งวดว่างหั้นแม่ดวง
ครับ
ไปแช่ไว้นำ ในถังน้ำแข็ง บัดนี้คิดพ้อเลยเอามากิน ยกขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ ขวดทะลุแหม
เออ
อืม
ทะลุถุง อีกถุงหนึ่งกำลังสิไหลลง บ่รู้ว่ามันไปข้องตรงใด
ครับ
มันบ่ไหล มันไหลลงขวดเดียวตกปุ๊ มีค่ะ มีหลักฐานอยู่ในกระเป๋านี่ล่ะ
อือ ๆ
ตกปุกลง
อืม
กระจายเลยเป็นเศษแก้ว ก็เลยว่ามึง บัดทีนี้ปู่ให้เลขแล้วตั่วหนิว่าซั้น
เออ
เอ็มร้อยห้าสิบนี่มันแตกคักคัก
อืม
มันเลยออกห้าศูนย์
อืม
โอ้
โอ้ ถูกเสย
ถูกเสย
จ้า ออกห้าศูนย์
เออ
ปู่ให้ ปู่ให้เป็น อันนี้เขาเอิ้นเพิ่นว่าให้ปาฏิหาริย์
เออ
ครับ
บ่ได้ให้ฝันให้สดสดเลย
ครับ
ผู้แปลก็แปลถูก <chuckles>
บัดนี้ จ้าบัดนี้ก็เลยว่า โอ้ ไปให้เขาเจ้าทุบให้กันน่าว่าซั้น ทุบฝาขวดออกมันเป็นสะเก็ดแก้ว เรา เราดึงบ่ได้แหม มันสิบาดมือ
ครับผม ครับผม
เขาเจ้าเอาค้อนทุบ ฝา มาเบิ่งในใต้ฝามันจะมีสองห้า แล้วข้างหนึ่งมันจะมีสามศูนย์เจ็ด
อืม
เจ้าของก็เลยไปซื้อหนึ่งห้าศูนย์
ครับ
สองห้าห้าสอง
อืม
ได้บนล่างแล้ว
ได้บนล่างเลย
แล้วเรามาซื้อศูนย์สามศูนย์เจ็ด แต่ว่ามันบ่ทันได้ออกอยู่
อื
เลขตัวนี้
ม
จ้า
ครับ มัน ท่านจะให้เราแบบปาฏิหาริย์นะครับเนาะ
แม่น ให้ปาฏิหาริย์
งวดนี้ฝันไป
อั่น บ่คันได้ฝันแหมน้องโบ แต่ว่า
เออ
แต่ว่าเป็น เป็นทรงคือจั่งว่ามักจั่งซี้ล่ะ
เป็นจั่งใด โอ้ มักล่ะครับ
มีคู่เดียว
ครับ
ฮะ
มีคู่เดียวซะก่อน แต่ว่ามัก
อา
คู่เดียวได้ ๆ เดี๋ยวจั่งมาตามใหม่
จั่งค่อยมาตามใหม่
เป็นจั่งใดคือว่าคิดมักงวดนี้
ๆครับ
มักจ้าวจ้าวอยู่ในใจนี่ล่ะ บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง
อืม
ตัวใดคะ
เก้าห้า
เก้าห้า
จ้ะ
มักจ้าว ๆ เลย
จ้าวจ้าวเลยแล้วก็เก้าห้า
โอ้
แล้วก็เอาเก้าหก
เก้าห้า เก้าหก
จ้ะ
มักจาว
มัก้จ้าว
ๆเลย
มักจ้าวจ้าว
จ้าวเลย
โอ
เลย ไม่รู้ว่า
้
มันเป็นอะไรถึงมัก
อืม
ป๊าดโถ มักจ้าว ๆ เลยนะครับเนาะ
จ้ะ
ห้างวดซ้อน
เอายาว ๆ ไปเลยเนาะ
ห้างวดซ้อน
มักจ้าว ๆ เลย ห้า งวดซ้อนเลยนะครับ
อือยกให้จักบาท
อืม อืม
อืม
อืม คือเจ้าเจ้า
เอามือ เอามือลงกลาง อือ
กลับหัวด้วยไหม เป็น หกห้า ด้วยไหม?
หกห้าตัวเดิมเหรอ
มันออกแล้ว
มันออกไปแล้วเนาะ
อืม
มันก็สามารถออกได้
อืม
อือคือกลับเอา
สามารถออกได้แต่ว่ามันจะหลายตัวเนาะเอาแค่นี้
มันจะหลายตัว
อืมเอา
ก่อน
เอาแค่นี้เนาะ
แค่นี้ก่อน
จ้ะ
เพราะว่า
เจ้า ๆ เลยนะ
เจ้าเจ้า
เจ้าจ้า
ครับผม
มันเป็น
เลย
โอ
คิดมักแต่ว่า
้
ค่ะ
ก็สิรอฝันคือเก่าแต่ว่าก็งามแล้ว
รอฝัน
เก้าห้า เนาะ ว่างหั้นคนซื้อหลายอยู่เดะ เก้าห้า
จ้ะ
อืม
หันมาทางนี้นิดหนึ่งหน่อยครับผม
อืมมักตัวนี้เลยแม่นบ่แม่
เออ มาทาง
เป็นยาวยาวเข้าเลยติหนิ
เป็นยาว ๆ เลย <chuckles> คิดมักเจ้า ๆ เลย
โอ
<laughs> ยามสิ้ถูก
<chuckles>
ขึ้นมักเจ้า
ก็ถูกง่ายง่าย
ๆ เลย
จ้ะ ยามสิถูกก็ถูกง่ายง่าย
โอ้ งามอยู่
ขอบารมีให้องค์ปู่ แผ่บารมีค่ะ
เดี๋ยวรอความ
อืม
ให้ตามตัวนี้ล่ะค่ะ
ฝันอีก
รอความฝันอีก แต่ว่าก็มักเจ้า
อืม
ๆ ก็เว้าตัวนี้ล่ะค่ะก่อน <chuckles>
มักเจ้า ๆ เลยเนาะ
เออ เนาะ เป็น เป็นสิมีเซนส์ขึ้นมาเลยเนาะ
เก้าห้า เก้าหกนะครับ
ก็คือจั่งใดเกาะ อธิษฐานจั่งใดเกาะ พ่อเบิกทรัพย์
เดี๋ยวผมขอหน่อยครับ
อธิษฐานว่าจั่งใดเกาะ อืม
อันใดเกาะค่ะ
เดี๋ยวเด้อ อั่น มื้อวานนี้ไป อั่น ตลาด อั่น พ่อเบิกทรัพย์ว่าจั่งใดเกาะ
อ๋อ ว่าจั่งซี้ อั่น พ่อเบิกทรัพย์ว่า ที่แรก อัน อันนี้มื้อที่สี่
เออ
ที่แรกแรกว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
ปู่ขา ไอ้ หนูขอ ขอพ่อเบิกทรัพย์ได้บ่ค่ะ หนูบ่ทันได้เห็นเบิกทรัพย์โดนแล้วเดะ เป็นเดือนสองสามเดือนแล้ว
เออ เออ
บ่เห็นเพิ่นเข้าตลาดหรือว่าเพิ่นมาอยู่เพิ่นบ่ได้ย่างซอยทางหนูบ่
เออ มื้อวานเห็นพะโว้เลย
อ่า บัดทีนี้เลยว่า ไอ้ คันมีบุญพ้อกันนี่ก็ขอให้ย่างมาทางนี้ล่ะค่ะปู่ เพราะว่าอยากมีแนวเว้ากับเพิ่น ธุระเว้ากับเพิ่นค่ะปู่
เออ พ้ออีหลี
บัดนี้ เอ้า อั่น เบิกทรัพย์มาตั่วนี้ ก็เลย โอ้ ดีใจว่าซั้น
เออ
ก็เลยว่า เอ้า
เลยอยากบอกเลยแม่นบ่
ก็เลยอยากบอกว่า ก็เลยเว้ากับปู่ว่า ปู่ ลูกหลานหั้น เงินก็บ่ค่อยหลาย ขายของก็ได้แหน่บ่ได้แหน่ คนก็บ่ค่อยมี ลูกหลานว่าคันถูกคันหยังก็ ถ้า เอฟ ซี เพิ่นถูกเพิ่นนั่นนำก็เพิ่นเฮ็ด ช่วยเฮ็ดช่วยสร้างช่วยลูก
แม่นค่ะ
อืม
ช่วยหลานแหน่
ครับผม
จั่งซี้แหมจ้า
แม่น
ครับ
อธิษฐานแล้วเดะบัดทีนี้
โอ้
ปู่ ปู่เห็นบ่ที่เพิ่น ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ใน
อืม
YouTube นั่นแหมจ้า คุยกับเพิ่น
อืม
เพิ่นมักให้คุยนำ
ครับ อ๋อ
เออ
เฮ็ด เฮ็ดอยู่ใน YouTube ถ้าเพิ่นเฮ็ดใน ใน YouTube แล้ว ถ้าเราบอกเลขเพิ่นถูกสามตัวหรือสองตัว หรือเราเจอ
อืม
คนใจบุญเนาะเพิ่นอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับเรา
ครับผม
เพิ่นก็สิมาช่วยเราสร้าง
เป็นสะพานบุญเนาะ
มาช่วยสร้างนะครับเนาะ
แม่นค่ะ จ้า
อุ๊ย ขนลุก
ถูกถูกจักงวดเกาะเจ๊
อ่า
ถูกมาจักงวดแล้วนี่
ห้างวดแล้วค่ะ แต่ว่า
ห้า
เออ
ได้งวดแม่น
งวด เลย
ได้งวดบ่หลายดอกเพราะว่าบ่มีทุน
เลยอยากบอกเอฟ ซี
กี่งวดนะครับ
ห้างวดแล้วค่ะ
ห้างวดแล้ว
โอ
โอ้้ ขนลุกเลย
อืม
ก็เลยอยากมาแบ่งปันเอฟ
อยากมาแบ่งปันเอฟ
ซีเนาะ ถ้าเกิดใครได้โชคได้ลาภนี่ก็มาร่วมเจ๊สร้างนะครับ
ซี
อืม
เจ๊กำลังสร้างอะไรครับผม บอก เอฟ ซี หน่อยครับ
สร้างตำหนักปู่ค่ะ
อ
โอ
สร้างตำหืนัก้ปู่ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ม
เหลือ
อืม
เหลือข้างหลังด้วยค่ะ
เหลือ เหลืออะไรบ้างครับผม?
อืม
เหลือลาดปูนข้างหน้ากับข้างหลัง
เหลือลาดปูนข้างหน้า
ค่ะ แล้ว
ข้างหลัง
จ้ะ แล้วก็ตอนเนี้ยกำลัง เก็บเงิน เก็บหอมรอมริบ
ครับ ครับ
จะซื้อตะเกียงน้ำมันให้ปู่ค่ะ
ครับ
ตะเกียงน้ำมันสูงใหญ่สักหน่อยค่ะ
อืม
อืม